อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ครับ ครับเช้านี้อากาศสดชื่นครับเพื่อนๆที่จังหวัดนครพนมนะฮะ ที่ริมโขงครับ ครับเช้านี้สดชื่นครับบรรยากาศ ครับลงมาเก็บบรรยากาศ อันสดชื่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับที่มองเห็นก็จะเป็นพวกกระชัง เลี้ยงปลานิล CP ครับผมที่ลำโขงเนาะครับเช้านี้บรรยากาศดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมากเลยครับนี่ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าสดใสครับพระอาทิตย์ขึ้นได้นี่ครับตอนเช้า ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับนี่ครับ ครับก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านทางชนบทนะครับที่ ทำการเกษตรเลี้ยงปลานิล CP น้ำโขงนะครับตื่นเช้ามาก็ต้องลงไป ทำความสะอาดให้อาหารปลาครับ นี่ครับเป็นกิจวัตรประจำวันของพี่น้องชาวประมงผู้เลี้ยงปลานิล CP น้ำโขงครับ ครับช่วงนี้น้ำโขงลงเยอะเลยครับผมน้ำโขงลงเยอะเลย ครับ ก็อีกไม่นานหรือว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะ ทำการปลูกผัก เลาะริมโขงครับนี่กำลัง บางท่านก็เริ่มขุดแล้วครับผมขุด ก็จะทำการปลูกผักทุกอย่างครับปลูกที่ไว้ จุนเจือหรือว่า ได้กินในครอบครัวหรือเหลือกินก็ขายครับ ครับมีอาชีพเลี้ยงปลานิล CP แล้วก็ ปลูกผักครับผมนะครับเลาะริมโขงทางอำเภอธาตุพนม ครับ ครับเพื่อนๆสดชื่นยามเช้าครับ ครับ วันเช้านี้อากาศดีครับผมท้องฟ้าสดใส ปลอดโปร่งนะฮะฝนฟ้าก็คงจะทิ้งช่วงไประยะหนึ่งนะครับ ครับ ดูอากาศ ยามเช้าสดชื่นครับผม ครับก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับผมตื่นเช้ามาก็ต้องลงไป ทำความสะอาด ดู ว่าปลามันน็อกหรือว่าปลามันตายไหมเนาะปลามันตายมันอะไรก็เก็บออกครับผมครับ บางท่านก็เอาขึ้นมาทำปลาร้าครับผมครับช่วงนี้ปลาร้าก็ราคาดีนะ ก็ตกไปประมาณก็กิโลละ40 บาทนะต่อกิโลนะครับปลาร้า ปลานิล CP ครับนี่ครับ ครับ ก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องลงไปทำหน้าที่เหมือนเดิมครับผมให้อาหารปลาดูแลความสะอาด ตามลำน้ำโขงนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบอะไรแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ